ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว เงินไหลมานะ ต้นนี้ชื่อว่าต้นทีคิงนะครับ ทีคิง หรือว่าคนไทยก็เรียกกันสามกษัตริย์อะไรประมาณนี้ นี่ครับ อย่างต้นนี้ ผมได้ชำเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ อันนี้ก็มีเขียนป้ายเอาไว้นะ เพราะว่า แม่พันธุ์เราได้มาจากหลายที่นะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ที่บ้านก็จะต้องเขียนเอาไว้ก่อนว่า เพราะว่าที่บ้านเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีเพราะว่า ผมได้เก็บเอาไว้ อยู่แล้วนะ ก่อนที่จะเป็นกระแสและหายากนะ เนี่ยก็คือลักษณะด่างเขาก็ค่อนข้างเด่นและชัดนะครับ ก็คือผมก็ทำการแบ่งยอด แล้วก็ตัดข้อครับ แต่ผมชำไว้ในที่ร่มก่อนนะ จนเกิดใบใหม่ขึ้นมา แล้วเดี๋ยววันนี้ ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนกระถางนะ เพิ่มขนาดไซส์ก็ขึ้นไปก็จะได้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะ เพราะว่าก็โดน พี่ๆเพื่อนๆเหมาไป กระถางแบบไซส์ตั้งแม่ไปเยอะครับ ตอนนี้ก็เลยแอบเงียบๆแล้วก็ อันนี้ก็เลยมาแนะนำให้ พี่ๆเพื่อนๆชมกันด้วยว่า วิธีการชำตอนแรกๆเนี่ยทำยังไงนะครับ แต่วันนี้มาเป็นขั้นตอนของการเปลี่ยนกระถางนะ ลักษณะของด่างของทีคิงนะครับ ก็คือเขาจะด่างประมาณนี้ ก็คือจะมีเขียวเข้มเขียวอ่อน ก็คืออาจจะเรียกว่าขาวเนี่ยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าอย่างเขาด่างจัดๆเขาก็ลายเขียวเขาก็หายไป แต่พวกนี้ในตระกูลเงินไหลมาก็สมชื่อเขาครับ ก็คือเขาไหลนะ ก็จะมีไหลยื่นยาวไปเรื่อยๆ ก็คือลักษณะด่างก็จะ หนีตามไปอีก ตามไปเรื่อยๆนะ ก็คือ มันออกมาได้ทุกแบบเลยว่าจะด่างจัดด่างน้อย หรือว่าไม่ด่างเลยก็มีนะ แต่ที่ผมจะมาก็คือวันนี้มันเขาเริ่มแบบมีความสมบูรณ์ก็คือขั้น ต้องเพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งขั้นนะ อันนี้เดี๋ยวจะพามาให้ดูต้นที่ลงดินเอาไว้นะครับ ครับเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ ต้องหาต้นพันธุ์เนาะที่เขามีความพร้อมเรื่องของรากก่อนด้วยนะ ก็คือตอนชำเนี่ยควรใช้กระถางที่มีขนาดไซส์เล็กหน่อยนะครับ ถ้าใช้ไซส์ใหญ่มากอะ ระบบรากเขาก็จะเดินค่อนข้างช้านะเท่าที่ผมสังเกตนะครับก็คือเป็นเทคนิคที่บ้าน ก็ อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนได้เลยครับ นี่อันนี้ก็เปลี่ยนจากกระถางไซส์นี้ก่อนเนาะต้นนี้ ก็คือตอนนี้ก็ต้นนี้น่าจะเป็นไม้ยอดก็คือจะเจริญเร็วกว่าด้วยนะครับระบบรากก็ล้นออกก้นกระถาง วิธีการเปลี่ยนก็ เอานิ้วครับ ดันออกก้นกระถางครับ แล้วก็ปลูกได้เลยครับ อันนี้ผมก็จะเอาไปเลี้ยงในสภาพแวดล้อมจริงแล้วนะครับก็คือ จะเอาไปเข้าสวนแล้วเพราะว่าไม่ได้เอาไว้อยู่ในที่ร่มลำไรนะ ขั้นตอนนี้ก็กดแน่นหน่อย แล้วก็ให้ปุ๋ย ประมาณ ครึ่งช้อนชาครับ ไม่ต้องให้เยอะครับ อย่างถ้าทำมีจำนวนเนี่ยเราก็ ไล่ทำไล่ไซส์เข้าไปได้เลยนะ ก็คือน้องๆก็จะได้โตตามกันขึ้นมาได้เลยครับ อย่างต้นนี้ระบบรากก็น่าจะเริ่มมาแล้วเพราะว่า สังเกตว่ารากถ้าสมมติรากเขาไม่ได้ออกก้นกระถางอย่างต้นนี้ก็คือถ้ามีใบใหม่เนี่ยก็แสดงว่า น้องเขามีรากแล้วนะ ใบใหม่จะมาพร้อมกับรากครับก็คือต้นไม้มีการเจริญเติบโตก็คือเป็นข้อสังเกตนะ ปลูกก็พอแน่นนะ กดน้องครับ การให้ปุ๋ยก็ให้รอบๆรอบๆกระถางนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเดินไปรอบๆกระถาง เราก็เลือกต้นที่เขามีความสมบูรณ์ มากๆขึ้นมาเปลี่ยนก่อนเพราะว่าถ้าต้นไม่สมบูรณ์น่ะ เราก็ ให้โอกาสน้องเขาโตในที่ร่มก่อนได้นะ ถ้าเรา ย้ายออกหมดก็คือน้องบางทีเขาก็ยังไม่พร้อม เราก็เอาต้นไม้ที่พร้อมออกก่อน ต้นนี้ถือว่าดีครับระบบรากเยอะเลย อันนี้ถ้านิ้วจริงๆอ่ะบางทีนิ้วของผมก็อาจจะใหญ่อาจจะใช้เป็นตะเกียบช่วยได้นะ นี่ครับ ก็คือถ้าน้องได้อยู่ในสภาพแวดล้อมจริงเขาก็จะได้รับแดดที่ดี การปรุงอาหารเขาก็จะดีขึ้นนะ โอเค เทคนิคการปลูกก็คือพยายามพยุงต้นน้องเขาให้น้องเขาตั้งต้นอยู่ที่แบบว่าลักษณะตรงได้ส่วนที่สวนผมเนี่ยปกติผมจะไม่ค่อยได้ค้ำนะ แล้วก็ เหมือนไม้ค้ำเราไม่ค่อยถนัดเราก็จะพยายาม หาต้นที่เขามีลักษณะ แข็งแรงแล้ว ถ้ามีไม้ค้ำก็ช่วยให้น้องระบบรากเขาก็จะแน่นขึ้นนะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ฝากวิธีการ ปลูกของต้นทีคิงเนาะ เอาไว้เท่านี้เนาะ มีพี่ๆท่านไหนถ้าเกิด สงสัยหรือ มีอะไรสอบถามเข้ามาได้นะครับ วิธีการดูสายพันธุ์หรืออะไรเงี้ยลอง สอบถามเข้ามาได้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ของ Facebook ไว้ด้วยนะในเพจ Facebook ของผมนะ เพราะว่าจะได้เห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นนะ โอเคครับ อันนี้ก็ผมขอฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับสวัสดีมากสวัสดีครับ